สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับผมวันนี้เดี๋ยวมาพูดถึงการดูแลรักษา Jacket กันบ้างนะหลังจากป้ายยาไปเยอะนะครับวันนี้เดี๋ยวพูดถึงการดูแลรักษา Jacket ง่ายๆที่บ้านนะที่คุณสามารถทำได้แล้วผมเชื่อว่ามันจะช่วย prolong หรือยืดอายุการใช้งานของ Jacket ของคุณได้แน่นอนครับ มาพูดถึง Jacket ครับ คือ Jacket เนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งชิ้นแล้วกันนะในการแต่งตัวของสุภาพบุรุษหลาย ๆ ท่านนะครับ หรือว่าใครก็ตามที่อยากจะแต่งตัวแบบมี layering ขึ้นมาอีกนิดนึงครับ Jacket ถือเป็น essential item อย่างหนึ่งนะ ยิ่งใครมี Jacket อยู่ตัวเดียวอย่างเช่น Navy Jacket ที่ผมบอกไปครับ จริง ๆจำเป็นที่จะต้องดูแลมันยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่เลยนะ ยิ่งคุณใช้ Jacket เยอะเท่าไหร่ครับ คุณยิ่งต้องดูแลรักษามันมากเท่านั้น อันนี้คล้ายๆกับตัวรองเท้าเลยครับ ยิ่งคุณมีรองเท้าหนังแล้วคุณใช้มันเยอะเท่าไหร่ คุณอาจจะต้องยิ่งดูแลรักษามันมากเท่านั้นนะ ก็คืออาจจะต้องมีอุปกรณ์บางอย่าง ที่จำเป็นที่เราเอามาใช้กับตัว Jacket นะ มาเริ่มถึงอุปกรณ์ก่อนละกัน คือผมคิดว่าก่อนที่คุณจะไปดูแลรักษาตัว Jacket เนี่ย ผมอาจจะต้องมีอุปกรณ์บางอย่างคล้ายๆรองเท้าเลยครับ คือนอกเหนือจากว่าคุณขัดรองเท้ายังไง หรือดูแลยังไง คุณอาจจะต้องมีอุปกรณ์เริ่มต้นก่อนนะ สิ่งแรกที่คุณต้องมีครับก็คือไม้แขวนเสื้อนะ จริงไม้แขวนเสื้อเนี่ยเป็นไม้แขวนเสื้อที่แถมมากับตัว Jacket ก็ได้นะครับหรือตัวสูทตัวนั้นชุดนั้นก็ได้นะครับไม้แขวนเสื้อที่ว่าเนี่ยมันจะมีช่วงไหล่ครับหมายถึงว่าช่วงไหล่เนี่ยมันจะมีความเป็นแบบ3มิติเห็นไหมครับมันจะไม่ใช่เส้นเส้นเดียวเหมือนไม้แขวนเสื้อที่เป็นขดลวดนะลักษณะแบบนี้ครับจะช่วยทำให้การตัดเย็บที่ตัดมาเป็นแบบ3มิติเนี่ยอยู่ทรงมากขึ้นแล้วช่วงที่ใส่โครงสร้างเข้ามาเนี่ยครับมันหมายรวมมาถึงช่วงไหล่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งเรามีไม้ที่มีไหล่แบบนี้ครับยิ่งช่วยได้ดี แล้วก็ช่วยคงสภาพ Jacket หรือโครงสร้างนั้นได้นานนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณยังไม่มีไม้แบบนี้ก็ลองหาไม้แบบนี้มาดูได้ครับแต่ถ้าจะให้ดีมากกว่าไม้พลาสติกก็เป็นไม้แบบไม้จริงๆครับไม้แขวนที่ผลิตจากไม้นะอย่างพลาสติกเนี่ยอาจจะมีโอกาสในอนาคตว่าแบบตัวพลาสติกเองจะมีบางส่วนที่เคลือบมาแล้วมันหลุดแล้วมันเกิดอาการเหนียวกับตัวไม้นะครับซึ่งผมเคยเจอมาแล้วกับหลากหลายแบรนด์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณสามารถหาเป็นแบบไม้ได้ ผมแนะนำให้ลองหาแบบไม้ดูนะแล้วก็เอามาใช้แขวน Jacket ของคุณครับนี้สำคัญเหมือนกันนะเพราะถ้าเกิดไม่มีไหล่ตัวนี้เดี๋ยว Jacket คุณจะขึ้นมาเป็นแบบสันอะคล้ายๆผ้านิดนะครับที่ถ้าเกิดคุณแขวนไว้ด้วยไม้แบบไม้แขวนเสื้อขดลวดเนี่ยมันจะขึ้นมากลายเป็นติ่งจะงอยขึ้นมาอันหนึ่งครับเหมือนกันถ้าไม่มีไม้แบบนี้ Jacket คุณน่าจะเสียหายได้ใน long run นะในระยะยาวครับผมอย่างที่2เลยคือผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะนึกไม่ถึงนะก็คือไม้ปัดครับคือไม้ปัดเนี่ยก็ถือเป็นอีก1ชิ้นนะที่เป็น essential item อย่างหนึ่งนะสำหรับการดูแลรักษา Jacket นะครับผมคิดว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องมาถึงขั้นแบบโห ไม้ปัดระดับแบบหลักหมื่นหรือหลักหลายพันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าอยู่ที่เสื้อ Jacket ก่อนนะเสื้อ Jacket ของคุณถ้าเกิดคุณผลิตจากผ้าที่ผลิตจากวัสดุทางธรรมชาตินะครับอย่างเช่นวูล 100% หรือจะเป็นแบบลินิน 100% อะไรอย่างเงี้ยครับสิ่งที่จะช่วยปัดหรือเข้าไปซอกซอนพวกสิ่งสกปรกที่อยู่บนตัวผ้าเนี่ยได้ดีก็จะเป็นขนที่ทำมาจากธรรมชาติเช่นเดียวกันครับผมยกตัวอย่างเช่นอันนี้ครับอันนี้เป็นไม้ปัดจาก Shoji Works นะครับซึ่งอันนี้ผมได้มาตอนที่ Decrum เอาเข้ามาขายนะก็จะเป็นชุดแรกเลยที่วางขายในบ้านเรานะครับลักษณะของไม้ของ Shoji Works เนี่ยก็จะมีความแตกต่างจากไม้ที่ขายอยู่ตามห้างสรรพสินค้านะเอาง่ายๆถ้าเกิดคุณหาแบบนี้ไม่ได้ก็แนะนำให้ไปตามห้างสรรพสินค้าครับก็ลองเลือกหาไม้ปัดเสื้อที่ผลิตจากขนแบบธรรมชาติจริงๆนะอย่างตัวนี้ก็จะเป็นของ Shoji Works นะครับผลิตจากญี่ปุ่นนะข้างในเปิดออกมาก็หน้าตาเป็นแบบนี้ครับเป็นไม้แบบนี้นะตัวไม้เนี่ยผลิตจากไม้วอลนัทนะก็จะเป็นไม้แบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวขนครับจะเป็น horse hair เอามาปัดทำความสะอาดได้ดีนะครับซึ่งมี2 layer คือจะมีสีขาวด้านนอกแล้วก็สีน้ำตาลด้านในนะครับอันนี้เอาไว้ปัดผ้าวูนะโดยเฉพาะบางเจ้าหรือบางแห่งที่แบบอยู่ในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมี2หัวนะด้านหนึ่งเป็นสีเข้มๆอีกด้านหนึ่งเป็นสีอ่อนๆนะครับซึ่งไว้ใช้งานทั้ง2แบบครับแบบแรกคือสีเข้มเนี่ยเอาไว้ใช้ปัดเอา dirt and dust หรือว่าเอาสิ่งสกปรกหรือคราบฝุ่นออกนะแล้วก็สีขาวๆเนี่ยเข้าไว้เกลี่ยให้หน้าของผ้าเนี่ยมันเรียบขึ้นตัวนี้ทำความสะอาดแบบ 2 in 1 หมายความว่ามันเกลี่ยก่อนเข้าไปทำความสะอาดแล้วก็เกลี่ยอีกทีหนึ่งตรงขอบด้านอีกด้านหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็เหมือนเป็นอีกอันนึงแล้วกันนะที่เหมือนแบบทำความสะอาดทีเดียวเราได้แบบ2แบบเลยนะครับอันนี้ก็เป็นไม้จาก Shoji Works ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องซื้อไม้ Shoji Works นะครับแต่ว่าผมคิดว่าการมีไม้แบบนี้ไว้ใช้ 1 อันครับก็เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลนะกับเสื้อสูทที่คุณอาจจะซื้อมาราคาแบบ 2-3 หมื่นใช้ได้ยาวๆ แล้วใช้ได้กับทุกๆชุดที่คุณมีไม่ว่าจะเป็น Jacket 10 ชุดก็ใช้ไม้อันเดียวอันนี้เป็นอุปกรณ์อันที่2นะที่คุณควรมีนะครับจริงๆแล้วการดูแลรักษา Jacket อาจจะมีทั้งหมด2ขั้นตอนจริงๆมากกว่านั้นแหละอาจจะมี3หรือ4ขั้นตอนนะครับแต่ว่าอย่างที่1เลยที่คุณควรจะต้องรู้นะครับก็คือคุณควรจะต้องใส่ Jacket แบบไม่ใส่บ่อยมากจนเกินไปอ่ะหมายถึงว่าคุณไม่ใช่ใส่ทั้งอาทิตย์แล้วก็ใส่แค่ Jacket ตัวนั้นทั้งอาทิตย์อะไรเงี้ยนะคือคุณอาจจะต้องมีระยะเวลาให้ตัว Jacket ครับได้ breathe บ้างหรือว่าได้หายใจบ้างอันนี้เป็นลักษณะปกติครับเช่นคุณใส่รองเท้านะคุณก็จะไม่ใส่รองเท้าหนังทุกๆวันคู่เดิมตลอดคุณอาจจะต้องเอา shoe tree ยัดเข้าไปบ้างแล้วก็สลับคู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเป็นหลักการปกตินะสำหรับ Jacket ก็เหมือนกันครับถ้าเกิดคุณใส่ Jacket ตัวนี้ตลอดเวลามันอาจจะทำให้ตัว Jacket เนี่ยดูดซับความชื้นในร่างกายของคุณมากจนเกินไปซึ่งอันเนี้ยไม่ดีต่อไฟเบอร์หรือลักษณะโครงสร้างผ้าหรือเส้นใยของผ้าที่ผลิตจากธรรมชาติ 100% นะยิ่งคุณใช้งานยิ่งเยอะผ้าก็จะมีความเปื่อยเร็วนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้ถอดออกมาครับแล้วก็แขวนบ้างปล่อยให้ gravity หรือว่าแรงโน้มถ่วงเนี่ยช่วยทำให้ตัวผ้ากลับมาคืนทรงเหมือนเดิมนะให้เวลามันหายใจบ้างครับอันนี้สำคัญนะอย่างที่2ครับคือคุณควรปัดทุกครั้งก่อนใส่และหลังใส่อันนี้อาจจะยากไปนิดนึงนะแต่ว่าเป็นไอเดียนะครับก็คือคุณควรปัดทำความสะอาดด้วยเจ้าไม้ตัวนี้ครับให้ปัดทุกครั้งก่อนใส่และหลังใส่ถ้าเกิดทำไม่ได้ไม่เป็นไรครับผมแนะนำให้ลองปัดทำความสะอาดทุกๆ1อาทิตย์ก็คล้ายๆรองเท้าหนังเลยครับใส่ บ่อยแค่ไหน คุณก็จำเป็นที่จะต้องปัดมันก่อนและหลังใช้ทุกครั้งนะครับ เพราะว่าฝุ่นเนี่ยเราไม่รู้เหมือนกันว่ามันเข้าไปเมื่อไหร่นะทำไม่ได้ไม่เป็นไร ปัดมันทุกๆอาทิตย์ครับ 1 อาทิตย์ครั้งหนึ่งมาปัด หรืออย่างน้อยๆก็เดือนหนึ่งครั้งหนึ่งก็ได้อะถ้าเกิดคุณมี Jacket หลายตัวก็เอาหยิบออกมาปัดบ้างครับ รอบหนึ่งเดือนหนึ่งปัดครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ work แน่นอนนะ การทำความสะอาดด้วยการปัดเนี่ยมันดียังไง คือการปัดทำความสะอาดด้วยไม้ปัดแบบนี้ครับที่ใช้ขนธรรมชาติเนี่ยมันช่วยปัดเอาเศษฝุ่นเศษอาหารที่เราบังเอิญไม่รู้ว่ามันเข้าไปเมื่อไหร่นะออกจากตัว Jacket ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะทำลายเส้นใยในระยะยาวนะครับซึ่งเราไม่รู้ตัวหรอก ยิ่งเรามีเศษฝุ่นเศษขยะ หรือว่าเศษอาหารเข้าไปฝังตัวอยู่ในเส้นใยนานเท่าไหร่หรือมากเท่าไหร่ครับก็จะยิ่งทำให้ตัว Jacket เนี่ยเวลาเราขยับเขยื้อนเนี่ยตัว Jacket ก็จะมีการขยับเส้นใยก็จะยิ่งฉีกขาดได้ง่าย หรือว่ามันจะเข้าไปปะปนอยู่กับช่วงแบบ seam ต่างๆนะเพราะฉะนั้นการปัดทำความสะอาดถือเป็นเครื่องช่วยยืดอายุการใช้งานของ Jacket ของคุณออกไปได้อีกยาวประมาณหนึ่งเลยครับ ต่อมาก็มีคำถามว่าทำไมถึงไม่ใช้ roller ที่เป็นกาวนะเอาไว้ดูดฝุ่น ผมคิดว่า roller ที่เป็นกาวอาจจะเป็นสิ่งที่แบบแย่เข้าไปใหญ่นะครับ คือ roller ที่เอาไว้ใช้ดูดฝุ่นที่เป็นกาวครับ ใช่ครับมันดูดฝุ่นออกมาจริง แต่ว่ามันจะดูดเฉพาะโซนที่เป็น surface นะช่วงพื้นผิวของตัว Jacket นะครับหรือผ้านะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันทิ้งคราบไว้เนี่ยมันคือคราบกาวที่ทิ้งไว้ด้วยนะครับ ในระยะยาวครับผ้าคุณก็จะยิ่งดูดฝุ่นกลับเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นการใช้ roller อาจจะไม่ work สักเท่าไหร่นะ แนะนำให้ใช้เป็นตัวไม้ปัดธรรมชาติแบบนี้น่าจะดีกว่าครับในระยะยาวนะ เลือกไม้ปัดแบบไหน เลือกไม้ปัดที่ เป็นขนทางธรรมชาตินะครับ คือใช้ขนม้า ถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆ หาไม่ได้จริงๆ ใช้ที่ปัดรองเท้ามาปัดได้ไหม ผมไม่ค่อยแนะนำแล้วกันนะ คือการที่ใช้ธรรมชาติเข้ามาปัดนะครับ ผมเชื่อว่ามันช่วยทำให้การทำความสะอาดมันซอกซอนได้ดีกว่าอะไรกันนะครับสำหรับขนที่เป็นธรรมชาติแบบนี้นะกับผ้าที่เป็นธรรมชาติเช่นเดียวกันครับมาดูขั้นตอนผมคิดว่าหลายๆคนอยากรู้แล้วว่าขั้นตอนในการปัดต้องทำยังไงบ้างนะมาเริ่มเลยสาธิตผมมีตัว Jacket 1ตัวอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เป็น Jacket ลินินนะวิธีการปัดคือเริ่มต้นก่อนเลย ให้เริ่มต้นจากช่วง lapel ก่อนนะครับหรือช่วงกอชที่มันขึ้นมาเป็นสันด้านนี้นะครับก็วิธีการนะครับจำไว้อย่างเดียวให้ขึ้นใจคือปัดจากบนลงล่างเสมอ เพราะฉะนั้นการปัด lapel เนี่ยให้ปัดลงแบบนี้เสมอนะครับ ก็ให้ปัด lapel ข้างซ้ายข้างขวาครับให้ครบแบบนี้นะครับ ปัดด้วยน้ำหนักที่กำลังดีครับ พอเหมาะไม่ได้ปัดด้วยแบบความรุนแรงอะไรขนาดนั้นนะ อย่าลืมปัดด้านหลังด้วยนะครับ ช่วง collar ด้านหลังแบบนี้นะครับ ปัดเฉพาะช่วง lapel ก่อนกับกอชก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บยกขึ้นครับ แบบยกด้านหลังขึ้นแบบนี้ ปัดด้านนอกแล้วปัดด้านในด้วยนะ คือมันจะมีโซนที่เป็นแบบผ้าสักหลาดแบบนี้นะครับ บางอันอาจจะไม่มี อันนี้มีก็ปัดทำความสะอาด เอาคราบฝุ่นออกปัดด้านหลัง lapel นิดนึงนะครับ อันนี้ขั้นตอนที่ 1 จบแล้ว ขั้นตอนที่ 2 ก็ผ่านไปแล้วนะครับ ด้วยการพลิกด้านในออกมานะครับ ขั้นตอนที่3ครับก็คือปัดช่วงไหล่ อันนี้อาจจะต้องปัดเป็น motion ด้านข้างแบบนี้นะครับ ถ้าใครไม่มีไม้ ไม้ที่เป็นแบบมีไหล่ครับก็อาจจะ สวมใส่ไว้ก็ได้ครับเราใช้ไม้ตัวนี้ปัดไหล่ตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าแนะนำให้มีไม้แขวนเสื้อแบบที่มีไหล่ไว้ก่อนแล้วกันนะหลังจากนั้นครับให้ปัดด้านหน้าของลำตัวช่วงตัวครับก็คือปัดยาวๆลงมานะปัดด้านหน้าเสร็จแล้วก็ปัดด้านหลังด้วยครับ ปัดเสร็จแล้วก็อย่าลืมด้านข้างครับอันนี้ยกแขนขึ้น อาจจะจับไว้แบบนี้ก็ได้นะครับอย่าลืมปัดด้านข้างที่อยู่ใต้ armhole นะแล้วก็ทิ้งแขนเสื้อลงมาครับอาจจะปัดแขนเสื้อต่อเลยก็ได้นะครับสำหรับข้างนี้นะครับปัดด้านนอกแล้วก็ปัดด้านในด้วยนะครับแล้วก็ทำแบบนี้กับอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับปัดด้านข้างนะครับแล้วก็ปัดตัวแขนนะครับเป็น motion จากบนลงล่างเสมอนะอันนี้ลักษณะการใช้งานก็จะเป็นแบบการปัดจากบนลงล่างเสมอนะครับจะเห็นได้ว่าตัวผ้าเนี่ยก็จะ smooth out มากขึ้นนะครับแน่นอนว่าปัดทำความสะอาดแบบนี้ช่วยทำให้ฝุ่นมันออกไปได้ง่ายนะครับแล้วก็ดีกว่าการที่เราแบบแขวนไว้อย่างเดียวสำคัญมากๆครับนอกจากแขวนไว้อย่างเดียวแล้วอาจจะต้องใช้ไม้ปัดปัดมันด้วยนะนอกเหนือจากนั้นแล้วยังมีเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งสกปรกนะคือคราบสกปรกที่เกิดขึ้นถ้าเกิดเป็นคราบแบบแห้งๆครับลักษณะการปัดเนี่ยจะช่วยแบบปัดเอาคราบนั้นออกได้บ้างนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ทั้งหมดนะครับคือบางครั้งอาจจะมีคราบสกปรกที่เลอะเป็นเฉพาะจุดอะไรเงี้ยครับผมแนะนำว่าซักมือครับซักเฉพาะจุดเท่านั้นนะครับแล้วก็เลือกใช้น้ำยาที่ซักผ้าวูหรือซักผ้าแบบ natural ได้ดีนะครับอันนี้อาจจะลองหาซื้อได้นะซึ่งมันคล้ายๆกับการซักกางเกงยีนแหละคือการซักกางเกงยีนก็จะมีน้ำยาซักเฉพาะเหมือนกันนะฮะลักษณะของผ้าวูก็เหมือนกันครับก็จะมีน้ำยาซักเฉพาะของผ้าวู 100% เช่นเดียวกันครับอันนี้ลองหาดูเราซักเฉพาะจุดเท่านั้นนะอย่าซักทั้งตัวครับอันนี้หลีกเลี่ยงไว้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายครับคือหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเมื่อมันสกปรกหรือมันถูกใส่มาแล้วมันจะต้องทำความสะอาดคล้ายๆเสื้อเชิ้ตหรือเสื้อยืดแบบที่ผมใส่อยู่เนี่ยครับผมคิดว่าไม่ต้องนะคือการส่งซักแห้งทุกครั้งหลังจากที่คุณใช้งานหรือว่าทุกๆ1ครั้งต่ออาทิตย์เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ทำลายเสื้อผ้าโดยเปล่าประโยชน์นะครับคือการซักแห้งเนี่ยมันคือการใช้เคมีเข้าไปขจัดทำความสะอาดนะซึ่งไอตัวเคมีหรือ chemical เหล่านี้ครับมันจะทำลาย bond ของเส้นใยหมายถึงว่าตัวเส้นใยเองก็จะถูกทำลายไปด้วยนะทุกๆครั้งที่เราส่งไปซักแห้งนะครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องแบบไม่ส่งซักเลยผมคิดว่ายิ่งผ่านไปสักพักเราใช้งานมันหนักเท่าไหร่เราก็ควรจะต้องซักแห้งมันบ้างนะแต่ว่าอาจจะคีปไว้ก็ได้ครับว่าควรจะซัก1ครั้งต่อปีหรือ2ครั้งต่อปีอันนี้เยอะสุดแล้วนะครับจริงๆไม่ซักเลยก็อาจจะดีกว่าก็คือใส่เสื้อ Jacket อย่างระมัดระวังแล้วก็ปัดทำความสะอาดมันแทนนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าการเลอะสิ่งสกปรกมันแบบห้ามไม่ได้หรือแบบบางครั้งมันก็ happen เนาะการส่งซักแห้งผมคิดว่าควรจะต้องดูดีๆครับว่าเราควรส่งซักแบบบ่อยแค่ไหนเพราะว่าทุกครั้งที่เราส่งซักมันคือการทำลายเส้นใยด้วยเช่นเดียวกันไม่ควรส่งซักแห้งบ่อยจนเกินไป ปีละครั้งกำลังดีครับ หรือ 2 ปีครั้งได้ยิ่งดีครับ อันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลครับที่คุณสามารถดูแลตัว Jacket ได้ง่าย ๆที่บ้านนะสำหรับการใช้อุปกรณ์ก็มีน้อยครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้แขวนเสื้อที่มีไหล่นะครับ แล้วก็ตัวไม้ปัด อันนี้แค่ 2 อย่างนี้ก็ถือว่ายืดอายุการใช้งาน Jacket คุณไปได้เยอะมากๆแล้วนะครับ 3 เลยผมคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับการระมัดระวังสิ่งสกปรกตกลงบนตัว Jacket แล้วกันนะ ถ้าเกิดคุณทำทั้ง 3 อย่างนี้ได้ครับ แบบปัดทำความสะอาดบ้าง แขวนบนไม้ที่แบบมีหัวไหล่บ้างเนี่ย ผมเชื่อว่า Jacket จะอยู่กับคุณไปอีกนานเลยครับ อันนี้เป็นภาพรวมนะ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยทำให้คุณดูแล Jacket ตัวโปรดของคุณได้ดีขึ้น จบไปแล้วครับสำหรับคลิปการดูแลทำความสะอาด Jacket อย่างง่ายที่บ้านนะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ทิปเล็กๆ น้อยๆครับ ผมคิดว่าผมไม่ได้ใช้ แต่ว่าถ้าใครอยากจะปัดให้แบบลงลึกถึงรายละเอียดจริงๆ ผมคิดว่าคุณควรจะเอาสเปรย์ครับฉีดเป็นสเปรย์แบบคล้ายๆฟอกกี้นั่นแหละ ฉีดเข้าไปบนตัวแปรงด้วยนะครับ อันนี้ช่วยได้นะ ยิ่งแปรงมันชุ่มชื้นเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งปัดแล้วทำความสะอาดมันได้ลึกมากขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือตัวความชื้นเนี่ยก็จะช่วยทำให้ตัว Jacket เราเนี่ยคลายตัวได้เร็วขึ้นนะ เพราะฉะนั้นฉีดครับแบบฉีดบางๆ ไว้ตรงตัวไม้เนี่ยแหละ work แน่นอน